สวัสดีครับพี่น้องมาแล้วมาแล้วรายการม่วนครบรสกับมหายศพาเที่ยวครับ มื้อนี้มหายศพาเที่ยวขออนุญาตบาดคำพี่น้องนะครับ เข้าไปชม วัดวาอารามที่แสดงศิลปะวัฒนธรรมเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่น อยู่วัดพระธาตุหนองบัวตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีครับ ชมแหล่งการเรียนรู้ชุมชนคนทำเทียน ที่พี่น้องเห็นนี่คือเทียนล่ะครับพี่น้อง เกิดจากการหล่อหลอมเอา ขี้ผึ้ง มาต้มแล้วก็ลง ใส่ภาชนะที่เป็นลวดลายต่างๆแล้วก็ผสมสี นะครับให้เป็นสีเหลืองสีแดงสีชมพูสีเขียว หลากสีดูสวยงามตระการตาครับ เอาขี้ผึ้งมาประยุกต์ เป็นดอกเทียน เป็นชุมชนคนทำเทียน วัดพระธาตุหนองบัวครับพี่น้อง สวยงามและก็เป็น ภูมิปัญญาท้องถิ่น ที่ โชว์และก็แสดงให้ แขก เรือที่มาเที่ยวที่วัดพระธาตุหนองบัว ได้มีโอกาสได้เข้ามาศึกษา มาดูวิธีทำวิธีการขั้นตอนต่างๆนะครับ สวยงามและก็เป็นการ ให้งานให้ชุมชนได้มีโอกาสได้มาเย็บปักถักร้อย ได้มาเฮ็ดเป็นภูมิปัญญาเป็นแหล่งการเรียนรู้ต่างๆล่ะครับ มหายศพาเที่ยว มานำเสนอนะครับแหล่ง การเรียนรู้ชุมชนคนทำเทียน ที่วัดพระธาตุหนองบัวนี่สวยงามตระการตาล่ะครับพี่น้อง บ่ว่าจะถักทอ ด้วยลวดลายด้วยธงต่างๆสีสันสดใสสวยงามนะครับหลากสีต่างๆชุมชนคนทำเทียนวัดพระธาตุหนองบัวตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี มหายศพาเที่ยวมานำเสนอ แหล่งภูมิปัญญาเชิงภูมิปัญญา ของคนทำเทียนชุมชนคนทำเทียนล่ะครับพี่น้อง ให้ FC ของมหายศพาเที่ยวทั้งใกล้ไกลได้ชม ความงดงามวิจิตรศิลป์ เป็นแหล่งภูมิปัญญา จากภูมิปัญญาของชุมชนของชาวบ้าน นี่คือที่มาของการแกะสลักประเภทเทียนแกะสลักครับพี่น้อง เป็นลายกนกลายหงส์ต่างๆเริ่มต้นอย่างไร นะครับ ขี้เทียนที่นำมา ต้องหล่อหลอมเป็นยังไงนะครับจะได้ดูสวยงาม และก็อุปกรณ์ของการจานการลงนะครับการแกะสลัก ก็ต้อง อาศัยความคม นะครับ ดูแล้วเป็น อีก ประเพณีวัฒนธรรมที่ขึ้นชื่อของจังหวัดอุบลราชธานีกะคือประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษา เบื้องหน้าเบื้องหลัง จะได้เห็นว่ากว่าที่จะได้ออกมารูปแบบที่ยิ่งใหญ่อลังการ กะต้องอาศัยคนที่มีฝีมือ คนที่มีใจรัก และก็ใช้เวลานานอยู่พอสมควรครับ จึงจะได้นำเสนออวดโฉมให้พี่น้องได้เห็นกับการแกะสลักเทียนนะครับ แต่ละประเภท แต่ละปาง แต่ละพุทธประวัติต่างๆล่ะครับพี่น้อง นี่ชุมชนคนทำเทียน ก็สามารถที่จะสืบสานให้เยาวชนคนรุ่นหลังได้ศึกษาเล่าเรียนล่ะค่ะ ได้มีโอกาสสืบทอดเพื่อขยายผลจากรุ่นสู่รุ่นล่ะครับ สวยงามกับบรรยากาศต่างๆ ครับ ขอบคุณ FC ของมหายศพาเที่ยวที่ให้เกียรติติดตามรับชมตลอดคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์กดเลิฟ กดสั่นกระดิ่งเตือนแจ้งเตือนจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นสาระบันเทิงศิลปวัฒนธรรม ชุมชนแหล่งการเรียนรู้ต่างๆ ในการนำเสนอให้ FC และก็พี่ๆน้องๆทุกๆท่านได้เข้ามาชมครับ นี่คือดอกเทียนล่ะครับพี่น้อง ที่เกิดจากการตั้งอกตั้งใจของชุมชนคนทำเทียน เนรมิตให้เป็นดอกในประเภทต่างๆ หลากสีสันครับ ไปชมกับบรรยากาศสวยๆกับที่มาของภูมิปัญญา ที่วัดพระธาตุหนองบัว ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานีครับ สวยงามล่ะครับพี่น้อง บริเวณนี้เป็นชุมชนคนทำเทียน เป็นแหล่งการเรียนรู้ชุมชนที่ต้อนรับทุกๆท่านนะครับ มาดูด้วยกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้มหายศพาเที่ยวในการนำเสนอสาระดีๆแหละครับพี่น้อง นี่สวยงามตระการตา คลิปนี้ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่กับมหายศพาเที่ยวครับพี่น้อง ขอบคุณและสวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ